สวัสดีครับ พวกผม TimeMan6AM ครับ ผมว่าพวกคุณจะสนุกกับวิดีโอที่ผมจัดทำขึ้นนะครับ 200 กว่าชีวิตนะครับ ทั้งๆที่มันมีอยู่แค่ ร้อยเก้าสิบ ขอโทษ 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 ประมาณ ร้อยเก้าสิบ ชีวิตขอบคุณจริงๆครับ ถึงบางคนจะดูหรือไม่ดูก็ตามนะครับผมขอบคุณครับ ที่ผมไม่ค่อยได้ อัพวิดีโอบ่อยเท่าไหร่ เพราะว่า ผมมีปัญหาเรื่องการย้ายบ้านไงใช่ไหมผมมีการถ่ายพอย้ายบ้านปุ๊บมันก็จะมีปัญหาหลายๆด้าน ทั้งด้านเรื่องการเงินการเรียนที่เรียนก็หาลำบากนะครับ การ ที่สำคัญที่สุดคือการอัพวิดีโอลง ล่าสุดก็คือการพากย์นินจาเต่านะครับ ก็ขอบคุณครั้งที่สามนะครับ ขอบคุณจริงๆ ที่ติดตามมานานๆมากเลยนะ ผมนับได้เท่าไหร่ประมาณ ปีหนึ่งสองปีกว่าสามปีกว่าจะไม่ได้เหมือนกัน ประมาณสามปีสองปีมั้งที่อยู่กันมานานนะครับ ที่ผมไม่ค่อยถึงถึงผมจะไม่ค่อยได้อัพคลิปก็ตามนะครับ เออ ลืมไปก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ ผมพากย์ให้คุณพระสุนะครับ เป็นเพื่อนผมเองนะครับที่ทำการ์ตูนนะครับ ที่ผมไปพากย์ให้เป็นคุณเจอรี่ เป็นเจอรี่เอ่อคนที่เป็นแบทพีทอะแบทพีทเล่นที่เล่น The World War Z อะเออ นั่นแหละแบทพีทอะผมพากย์เป็นคนนี้ไปดูกันด้วยนะครับ จะได้ นะ ขอบคุณครั้งที่สี่นะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับที่ติดตามมาขนาดนี้ ขอบคุณมากครับ ผม TimeMan6AM ขอบคุณจากใจจริงครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปวิดีโออื่นๆนะครับ ทั้งเก่าและก็ใหม่ที่กำลังจะออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับสำหรับคนที่ เข้ามาดูเพิ่งเข้ามาดู อย่าลืมกด Subscribe นะครับเนี่ย Subscribe ด้วย